แม่จำได้ไหมตอนที่บอกว่าถ้าเอาอยากแต่งงานกับแอร์เอาท้อง8 เดือนตอนนั้นมี200 บาทอยู่ในกระเป๋า ทำให้ผมเครียดมากเลยบอกว่ายายบอกว่าผมไม่มีปัญญาที่เลี้ยงลูกตัวเอง เลี้ยงแอร์ไม่ได้ แล้วผมคิดว่า เดี๋ยวสู้อยู่ในชีวิตทำทุกอย่างที่ได้เงินเลี้ยงแอร์ได้ถ้ามีลูกก็เลี้ยงลูกได้ไม่อยากให้ยายกังวลแล้วจริงๆขอบคุณมากสำหรับ ทุกอย่างที่แม่ช่วยให้ผมทุกวันนี้คิดว่า อะไรที่ผมมีอยู่ในชีวิตตัวเองก็มีแต่กับลูกสาวคุณกับคุณกับพ่อแต่พยายามที่ทำเองทำทุกอย่างเองขอให้วันหนึ่งผมเลี้ยงครอบครัวเลยขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างครับครับ ขอบคุณนะครับ